สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ บริษัท Splash Interactive จำกัด บริษัท ARIP จำกัดมหาชน Isuzu D-Max V-Cross ใหม่ AIS ชีวิตในแบบคุณ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ที่นี่คือมหานครแห่งเทคโนโลยี และสาระบันเทิงทางด้านนวัตกรรมใหม่ๆ ใกล้ๆตัวคุณ อย่างที่ผมเคยบอกมาตลอดนะครับ การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีนั้นก็สามารถจะเปลี่ยนแปลงความประพฤติของผู้บริโภคได้ด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะในวันนี้เราจะมาเฉลยสิ่งที่หลายๆ คนกำลังพูดถึง Chatterbox การเปลี่ยนแปลงวิธีการชมรายการโทรทัศน์ในประเทศไทย ติดตามกันให้ได้ด้วยนะครับ สัปดาห์นี้ยังคงต่อเนื่องกันที่เรื่องราวน่าสนใจจากงาน Bangkok International ICT Expo 2012 กับประเด็นสำคัญในการเตรียมความพร้อมเพื่อก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน
ICT เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราจะต้องเข้าสู่ AEC ในปี 2015 ด้านของความพร้อม ICT ก็คือเรื่องของความพร้อมด้าน Connectivity
เรามีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่เราอยากจะผลักดันคือเรื่อง ความปลอดภัย ซึ่งเรื่องนี้ไม่ค่อยได้รับความสำคัญจากประชาชนมากนัก เพราะไม่ค่อยตระหนัก
3G ที่มีปัจจุบันและ 3G ที่กำลังจะมีนะมันแตกต่างกันยังไงครับ
จริงๆ ไม่ได้แตกต่าง แต่แตกต่างแค่ว่าถนนยังแคบ ในการประมูล 2.1 กิกะเฮิรตซ์เราต้องการขยายถนนสร้างถนนเพิ่ม
ครับ นอกจากนี้ยังมีเรื่องของเทคโนโลยี mirrorless ล่าสุดจาก Canon ตามติดมาด้วยผลการแข่งขันนาตะมวยไทยรอบชิงชนะเลิศ เริ่มต้นรายการในวันนี้ที่บทสัมภาษณ์พิเศษความพร้อมทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศไทย มุ่งหน้าสู่ประชาเศรษฐกิจอาเซียน AJ DVD และเครื่องเล่นคาราโอเกะ ต่อเนื่องมาที่เรื่องของการเตรียมความพร้อมของประเทศไทยในการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน กับบทสัมภาษณ์พิเศษ นาวากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร งาน Bangkok ICT Expo 2012 ก็ได้ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าได้ติดตามทาง Techtvthailand และ Cyber City ผมได้มีโอกาสนั่งพูดคุยอีกครั้งหนึ่งกับท่านรัฐมนตรี ซึ่งนั่งอยู่ข้างๆในวันนี้นะครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับผม เวลาได้ผ่านไปแล้ว Bangkok ICT Expo ความพร้อมของ
ครับ
ICT Expo เป็นเช่นไรก็ได้ประจักษ์กับสายตาของชาวไทยทั่วประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นเมื่อเราพร้อมเช่นนี้แล้วเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
โจทย์ต่อไปคือการมุ่งหน้าไปสู่ AEC
คำนี้เนี่ยก็จะเป็นคำซึ่งจะได้ยินกันบ่อยขึ้นถี่ขึ้นมากขึ้นนะครับ
ครับ
แต่อย่างไรก็ดีครับทั้งหมดสะท้อนมาถึงความพร้อมในทุกๆมิติ ICT เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราจะต้องเข้าสู่ AEC ในปี 2015 ด้านของความพร้อม ICT ก็คือเรื่องของความพร้อมด้าน Connectivity นะครับ
ใช่คำนี้
Connectivity เนี่ยมีอยู่ 2 ส่วน ภาพหนึ่งเห็นประจักษ์กับตาก็จะเป็นเรื่องของ Connectivity ซึ่งเป็นถนนเป็นทางรถไฟสายการบินเรื่องของฮับเรื่องของสนามบินอันนั้นว่าไป
ครับ
แต่จะมี connectivity ซึ่งเป็นทางหลวงเป็นถนนเหมือนกัน แต่เป็นถนนเสมือน เราเรียกว่าทางหลวงอิเล็กทรอนิกส์ 2558 นะครับหรือ 2015 นั่นเองเนี่ยนะครับเรามีความมุ่งหวังที่จะไปให้ถึงแล้วก็ตั้งเป้าหมายไว้ทางหลวงอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย
ครับ
จะต้องมีไปถึงนะครับทุกๆบ้านเนี่ยไม่ต่ำกว่า 80%
ผมมีความเชื่อมาโดยตลอดว่า infrastructure ของประเทศไทยหรือที่เขาเรียกว่า
ครับ
backbone พื้นฐานของระบบ
ครับ
ออนไลน์ของเราทั้งหมดเนี่ยแข็งแรงอยู่แล้ว
ครับ แข็งแรงอยู่แล้วเราก็คงจะต้องพูดถึงเรื่องของความพร้อมของบุคลากรด้วยนะครับแบ่งเป็น2ภาพใหญ่ๆเพื่อให้เกิดความเข้าใจแล้วก็มองเห็นภาพนะครับเรื่องแรกเลยเนี่ย
ครับ
คงจะต้องพูดถึงเรื่องของการพัฒนาบุคลากรด้าน ICT ของประเทศเนี่ยให้มีความพร้อมในการที่จะสามารถเปิดตลาดเข้าไปสู่ประเทศอื่นๆได้นะครับความพร้อมตรงนี้เนี่ยประกอบไปด้วยเรื่องของความมีมาตรฐานสำหรับผู้ที่จะเข้ามาใช้งานเราหรือไม่อย่างไรเนี่ยมันอยู่ที่มาตรฐานที่เรากำหนดถ้ามาตรฐานที่เรากำหนดเนี่ยมันเป็นมาตรฐานที่ยอมรับเรื่องนี้เนี่ยไม่ขึ้นอยู่กับว่ามันจะเป็น international standard หรือว่าเป็น ASEAN standard ผมอยู่ที่สร้างความพึงพอใจให้กับผู้ที่จะมาใช้บุคลากรของเราหรือไม่นะครับต้องไม่ใช่กระดาษใบเดียวแต่คนคนนั้นควรจะต้องไปสร้างความพึงพอใจแล้วก็สร้างการยอมรับนี่แหละครับคือการเตรียมรับ
โอ้ โหเป็น
AEC เรื่องที่2เนี่ยควรจะต้องมาดูเรื่องของมาตรฐานด้านอุตสาหกรรมประเทศไทยเองเนี่ยผมต้องเรียนเลยนะครับว่าความเป็นผู้ที่มีความสามารถมีทักษะในการผลิตเรื่องที่เป็นอุปกรณ์ด้าน ICT เนี่ยอันดับต้นๆของโลกนะครับ
ใช่ครับถูกต้องเลยครับ
ยังมีอีกส่วนหนึ่งก็คือ มาตรฐานอุตสาหกรรมด้านซอฟต์แวร์ประเทศไทยมีบุคลากรด้านซอฟต์แวร์มีความรู้ความสามารถอันดับต้นๆของโลกนะข้อสำคัญก็คือสมาพันธ์ ICT TFIT ของเราเนี่ยของคุณจรด้วยเนี่ยนะครับ
ครับผม ครับผม
เราเห็นพ้องต้องกันว่าเราจะสร้างสถาบันด้าน ICT ขึ้นมานะครับและขณะนี้เนี่ยทางกระทรวงก็เป็นเจ้าภาพ
ครับ ครับ
ส่งเรื่องไปนะครับก็คาดหวังว่าภายในปลายปีนี้เนี่ยเราอาจจะได้เห็นสถาบัน ICT หรือ ICT Academy เนี่ย
ครับ
เกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทยแล้วก็จะได้ใช้สถาบันดังกล่าวเนี่ยในการที่จะเป็นสถานที่ในการพัฒนาบุคลากร
ครับ
กำหนดมาตรฐานวิชาชีพตลอดไปจนกระทั่งถึงการกำหนดมาตรฐานด้านอุตสาหกรรมถูกต้องครับ
ครับ ก็เป็นการเกริ่นนำเบื้องต้นนะครับที่จะมีการสัมภาษณ์อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ทั้งทาง Techtvthailand และรายการ Cyber City วันนี้ครับผมขอเวลาท่านมามากพอสมควรและขอบคุณท่านรัฐมนตรีมากครับผมที่สละเวลามานั่งพูดคุยกับเราเช่นเคยครับ
ครับขอบคุณครับคุณจอนครับ ครับ ครับ
อย่างที่ได้กล่าวมาตั้งแต่ต้นรายการ Cyber City นั้นมีแอปพลิเคชันดีๆมาฝากกันครับ แอปพลิเคชันนี้ขอนำเสนอด้วยความภาคภูมิใจของคนไทย Chatterbox ถึงเวลาแล้วนะครับที่คุณผู้ชมนั้นจะออกนอกกรอบไปสู่การดูทีวีแบบแนวใหม่ ไม่จำเจอีกต่อไปแอปพลิเคชันที่จะสร้างสรรค์ให้การดูโทรทัศน์ของคุณสนุกขึ้น การดูทีวีนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่การชมอย่างเดียว ผู้ชมทุกคนนั้นสามารถมีส่วนร่วมที่จะโต้ตอบหรือสื่อสารกับผู้ชมคนอื่นๆได้ ในขณะที่กำลังชมรายการเดียวกันนั้นอยู่ทางบ้าน นอกจากนั้นยังจะสามารถพูดคุย สนทนากับผู้ร่วมรายการ เช่นพิธีกร ดารา หรือจะพูดคุยกับผู้ผลิตรายการได้ทันทีเช่นเดียวกัน นอกจากนั้นยังสามารถแชร์ความคิดเห็นเกี่ยวกับตัวรายการ เชื่อมโยงไปยัง Facebook ได้อีกด้วย วันนี้การ Interactive แบบ Real Time โดยฝีมือคนไทย Chatterbox จะเปลี่ยนแปลงประสบการณ์ของการรับชม และอุตสาหกรรมโทรทัศน์ในบ้านเรา นับจากวันนี้ต่อไป เข้าไปดาวน์โหลดพร้อมกันได้เลยนะครับ แอปพลิเคชันตัวนี้พร้อมให้คนไทยทั่วประเทศ ดาวน์โหลดไปใช้กันได้แล้วครับ รายการไหนเป็นรายการโปรดของคุณ อย่าลืมมี Chatterbox ติดมือด้วยนะครับ ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Apple สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ App Store ได้ ต่อจากนั้น Chatterbox ก็จะขยายไปอยู่บนแพลตฟอร์มของ Android มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันประสบการณ์การชมโทรทัศน์ไปสู่อนาคต วันนี้มุ่งไปสู่วันข้างหน้า พักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาติดตามอีก 2 ประเด็นสำคัญในการพัฒนาประเทศไทยสักครู่เดียว